โรงพยาบาลทำอยู่2 ปีเนี่ย
ครับ
มันจะอยู่ที่หน้าจออย่างเดียว
ไม่ยอม คุยกับแม่ขาย
ไม่ยอมเหรอ ยังไม่ยอมอีกเหรอ
เวลาเขามาตรวจก็ต้องดู
นะ
หน้าจอเราด้วย
เหรอ
โทรศัพท์คุณอย่างนี้หมายถึงมันบันทึกแล้วเนาะ
เจ้า
แหมแค่นั้นจะได้ต่อแบตหมดแล้ว
คือแสดงว่า complete ทั้งในคอมพิวเตอร์แล้วก็ในโฟลเดอร์
เอาตัวในจดไงมันไหน
ใช่ค่ะ
โอ้
เออ เออเนี่ย เออเนี่ยเมือง
มันจะเกี่ยวข้องกับ roadmap ที่ 30 Digital Hospital นะ
คอมพิวเตอร์นี่ต้องดีตลอดเนาะ ถ้าวันไหน
อืม
แล้วก็หมอชัยเป็นคน
ไฟดับ
run เรื่องนี้กำ
ก็น่าหนักอะพี่พอตะกี้ของปีแบตหมดเออ
ลังคุยเรื่องของการออกแบบว่าควรจะโฟกัสที่ปฐมภูมิด้วย
เลยว่าสมพรเมียโทรศัพท์
ให้มันเชื่อมโยงกัน โอเค เดี๋ยวเป็นประเด็นที่อาจารย์จะ แต่ว่าเบื้องต้นอย่างนี้ก่อน
อืม
เบื้องต้นอย่างนี้ทีนี้ถ้าคนไข้มาเข้าห้องนี้ก่อนใช่ไหม
ค่ะ
เหรอ
ติดต่อ ยื่นบัตรทำบัตร
อ่า เดี๋ยวจุดหนึ่งที่ต้องไปมองคือ early warning sign จุดใด ที่ต้องพร้อม แปลว่าตรงยื่นบัตรตรงที่นั่งวัดความดัน vital sign ทั้งหลาย
ค่ะ
แล้วต้องมีป้ายติดอะไรเรื่องชีพจรเรื่องเพาเรื่องความดันเรื่องทุกอย่างชั่งน้ำหนักต้องมี
ต้องมีป้าย
ต้นทราย
อันนี้ห้องนี้มันดีนะ
ตัวอย่าง
แต่อาจารย์ว่ามันให้ความสำคัญเทอะทะมากกับเรื่องของเวชระเบียน ปกติห้องเวชระเบียนจะไม่ใหญ่โตขนาดนี้ มันเป็นห้องคอกเล็กๆ มีความรู้สึกว่ามันควรจะปรับตรงนี้อย่างไร
ห้องเจ้าหน้าที่อะเนาะ
อันนี้โฟกัสไว้ก่อน
ห้องรวมไหม
เดี๋ยวไม่ผิดนะที่จะเอาไว้อย่างนี้ไม่ผิด
รวม
แต่ว่ากำลังมองว่าควรจะมีวิธีไหนอย่างไร ด้วยที่ห้องมันดีไง ห้องมันดีกำลังมองว่า ถ้าเป็นห้องอย่างนี้นะ มันต้องเป็นห้องที่แบบเหมือน มีเพิ่มคุณภาพการให้บริการที่มากๆอ่ะกำลังคิดในมุมนี้อยู่ เดี๋ยวยังขอติดตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวตอนสรุปค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ถ้าในความเห็นส่วนตัวเนาะอาจารย์อยากมองว่าตรงนี้น่าจะทำยังไงเป็นห้องตรวจ เหมือนที่เรียนมาเมื่อวาน เผื่อจะสลับกันได้ตรงนี้เป็นห้องยา
เป็นห้องตรวจ
คือห้องมันจะได้โล่งโปร่งสบายคนไข้นั่งรอหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
ห้องตรวจสองห้องพอดีไงตอนเนี้ย
กำลังมองแบบนี้ประมาณนี้นะลองดูนะครับนะ
อ่า ใช่แล้วห้อง ER มันใกล้กันพอดี
ห้องตรวจตรงนี้นะอันนี้ไม่มีอะไร
อ่า
เมื่อวานสอนเรื่องเวชระเบียนแล้วพึงระวังนะครับ เรื่องการ
เวชระเบียนมาอยู่ห้องปุ่นไง
เรื่องอะไรบ้างนะเรื่องความลับของผู้ป่วยเรื่องของ
มีแอร์พอดีห้องนี้มีแอร์พยาบาลสบายป่ะ นะเออดีแล้ว
อะไร สิทธิผู้ป่วยเรื่องโรคอ่ะเน้นตัวที่จะถูกเจาะเขาจะเจาะคือคนประเมินจะขอสุ่มดูในโฟลเดอร์มาและจะมาเปิดหน้าจอว่ามันตรงกันไหม สมมติคนไข้เบาหวาน CVD แล้ว
ต้องปิ้นตลอด
อืม
40 อย่างเงี้ย CVD 40 อย่างเงี้ยเอาเปิดดูหน่อยว่า record อะไรลงไป นึกออกไหมครับนะ ทำไม control น้ำตาลไม่ได้โน่นนี่นั่นสมมติเขาจะได้บันทึกไหมตรงนี้ก็ตรงตรงนี้ก็ตรงก็จบผ่านไป เปิด TB เปิดแฟ้ม TB มาเอาดวงดูรายการ record ดูซิว่า record อะไรได้บ้าง นะครับทะเบียนทุกทะเบียนให้มันชนกันเท่านั้นเองนะคราวนี้เขาจะเน้นกี่โรคยังบอกไม่ได้ แล้วแต่ผู้ประเมินเขาจะ